สวัสดีค่ะทุกคนพวกเราทีม เอ็ม ยู ที กาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้มาออกงานมหกรรมจุลศิษย์ปาร์คร้อยแก่นสารสินค่ะ พี่จ้าจ๋ารองหนึ่งน้องแคทรองสองนะคะ Kwangtung รองสาม
วันนี้ดีใจที่ได้เจอพี่หงฟ้าค่ะ พิธีกรนะคะ คนดังของเรานะคะ พี่หงฟ้าคิดถึงมากๆค่ะ วันนี้แต่งหน้าออกงานเองค่ะทุกคนค่ะ ทรงผม by คุณแม่อ้ำนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาบุกเบื้องหลังค่ะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต้องทำงานได้ทุกๆที่ค่ะ เริ่มต้นจากการสวมใส่ผ้าสบายนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เป็นธีมผ้าไหมแพรวาค่ะ
ขอบคุณน้องจากนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ค่ะ
สวมชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะเรามาสวมมงกุฎอันทรงคุณค่าโดยพี่หนุ่มน้อยค่ะ ทุกคนเช็คความละเอียดอีกรอบนึงค่ะ
วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ออกงานในทีม เอ็ม ยู ที กาฬสินธุ์ค่ะ บ้านเกิดเมืองนอนของตุ้งนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่เปิ้ลพีดีนะคะ กาฬสินธุ์ของเราค่ะ
ขอบคุณแม่อ้ำขอบคุณแม่อ้อม ขอบคุณทีมงานทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทีม เอ็ม ยู ที กาฬสินธุ์ทุกๆคนเลยค่ะ
ถึงเวลาอันทรงคุณค่าแล้วค่ะทุกคนค่ะ เรากำลังจะวิ่งงานแล้วค่ะทุกคนค่ะวิ่งสี่คูณร้อยแล้วจ้า
มุ่งมั่นพยายามอดทนค่ะ เจอกันถึงงานเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ เจอกับพี่จ้าจ๋านะคะ รองหนึ่ง เอ็ม ยู ที กาฬสินธุ์น้องแคทรองสอง เอ็ม ยู ที กาฬสินธุ์ Kwangtung รองสาม เอ็ม ยู ที กาฬสินธุ์
พิธีเปิดกำลังจะเริ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่มหกรรมจูราสสิกปาร์คร้อยแก่นสารสินค่ะ
น้องๆจากนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะคะ มารำเปิด Amazing ร้อยแก่นสารสินค่ะ งานจัดวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ ณ ศาลากลางหลังเก่าจังหวัดกาฬสินธุ์
ข้างหลัง Kwangtung นะคะแม่อ้อมกับแม่แขกกำลังกรีดกันให้กำลังใจอยู่ค่ะ
กาฬสินธุ์นะคะต้องเจอพี่กัปตันนะคะ number one กาฬสินธุ์
สำหรับวันนี้พวกเราทีม เอ็ม ยู ที กาฬสินธุ์ทุกๆคนนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย